เพื่อนๆวันนี้นะ เดี๋ยวจะชวนทำซุปแอลมอนด์แล้วก็ไชยาเนาะ แล้วก็มี ผัดไชยานะ แล้วก็ซุปแอลมอนด์ไชยานี่คือใบนี้นะ ถ้าทุกคนเอาไปปลูก ทุกคนก็จะสามารถทำได้หลายเมนูนะคะ แต่วันเนี้ยชวนทำซุปแอลมอนด์ก่อน อ่ะคุณอาเอาไชยาไปเก็บ ส่วนอันนี้เอาขอแอลมอนด์หน่อยค่ะ นี่แอลมอนด์นะ แอลมอนด์เนี่ยแช่น้ำไว้นะคะ แช่ไว้ข้ามคืนนะ แล้วก็ แล้วก็ล้างน้ำออก แอลมอนด์ทานดิบๆนะคะ คืออันเนี้ยทานดิบได้ ปกตินี่ก็ทานดิบแช่ไว้เนาะ อ่ะอ่ะคุณอา เดี๋ยวเราจะมาทำซุปแอลมอนด์กันนะคะ ซึ่งแอลมอนด์เนี่ยใช้ประมาณหนึ่งถ้วยกำมือ แล้วก็เอามาใส่น้ำแล้วก็ปั่น บางคนไม่กินเปลือก เอาที่ชอบที่ชอบ แต่เนะชอบกินเปลือก เนะทำทั้งเปลือกเลยนะ มันก็จะได้น้ำนมแอลมอนด์แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำซุป ใครจะกรองก็กรองได้นะ แต่เนะกินทั้งกากนะ คือการทำอาหารเนี่ย เดี๋ยวเนะจะบอกแบบนี้ว่า เอ่อ มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เรา เรากิน คืออาหารเนี่ย ถ้ามันเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาติเนี่ย เราก็กินได้หมดแหละเนาะ อ่ะ คุณอามาทำหน้าที่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำซุป ซุปแอลมอนด์ก่อนนะ เราปั่นนมแอลมอนด์ไปแล้วเนาะ แล้วเราก็มีข้าวโพด แล้วก็มีเห็ดนะคะ เห็ดออรินจินะ ทุกคนนี้ อ่ะ คุณอาเปิด เปิดอันนี้เลยค่ะ
เปิดแล้ว
ไม่ใช่ เปิดอันนี้แล้วใช่ไหมคะ เปิดไฟแล้วใช่ไหมคะ เปิดความร้อนแล้วใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำซุปแอลมอนด์กันเลยค่ะ
ยัง เราใส่น้ำก่อนให้เปิดความร้อน
อ่า เดี๋ยวเราก็เอาเอาอันนี้นะ
เอาเปิดแล้ว
ไปใส่นะทุกคน ช่วยเนี่ยใส่ ที่จริงมันจะต้องเละกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า อ่ะ แล้วก็เติมน้ำไปอีก วัตถุประสงค์คือเราจะกินซุปแอลมอนด์เนี่ย แล้วส่วนข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ย ถ้าสมมติเพื่อนๆต้องการที่จะให้มันแบบ ให้มันแบบว่าเละๆ หรือเขาเรียกอะไรนะ ให้มันปั่นละเอียดเราเอาไปปั่นได้นะคะ ปั่นเลย ไม่ ไม่ต้องกินทั้งแบบอย่างนี้ก็ได้ จริงๆทุกสิ่งอย่างเนี่ยสามารถปั่นได้เลยนะ รวมถึงเห็ด ขึ้นอยู่กับเราอะเพื่อนๆ ถ้าเราจะกินแบบไหนเราก็ปั่น แต่เนะเนี่ย เนะไม่ได้ปั่นเห็ด เพราะเนะชอบเคี้ยวให้มันกระดึบกระดึบเนาะ แต่เนี้ยเนะไปปั่นแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เนี่ยแล้วใส่ไปในหม้ออย่างนี้นะ ชวบ แล้วเราเดี๋ยวเราก็จะได้ซุปอย่างอร่อยอร่อยง่ายๆ สบายๆ เอ๊ะป้ามันไม่มีแบบนี้อ่ะ ไอ้ทัพพีแบบที่เป็นไม้อ่ะ
มี
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ใส่ไว้ก่อนนะ
นี่เห็นไหม เห็นเนาะ
กระบวยก็มีทุกทีก็มี
โกรธคืออะไรสงสัยใครกดผิดมั้ง โกรธมันก็คือแบบไม่พอใจอะค่ะ เออ อันนี้ก็ได้ นี่แล้วเรา
ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
เอากันนั่นก็คุณอาก็จัดการ อันนี้สะอาดแล้ว อันนี้อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นซุปของเรานะ แล้วเวลาปรุงนะคะ เพื่อนๆทุกคน อ่า ปรุงเนี่ย เวลาปรุงนะ ชวบ วิธีการปรุงก็ มัน อันนี้มันคือแอลมอนด์เนาะ แอลมอนด์ แล้วก็ข้าวโพด เสร็จแล้วเวลาปรุง ใส่เกลืออย่างเดียว แล้วก็พริกไทยนะคะ อันนี้คือรอ รอให้สุก ข้าวโพดอันนี้เนี่ยซื้อข้าวโพดสุกมา แต่เพื่อนๆใช้ข้าวโพดดิบได้นะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดเนี่ยใส่เห็ดออรินจิลงไปนะ แล้วเวลาปรุงก็ใช้เกลืออย่างเดียวนะคะ จะเป็นเกลือดำ เกลือชมพู หรือว่าดอกเกลือที่เป็นเกลือธรรมชาติใช้ได้ทั้งหมดเลยนะทุกคน อ่า ในระหว่างที่รอให้ตรงนี้สุก เดี๋ยวนี้จะโชว์อันนี้นิดนึง อ่า เมนูต่อไปนะ เราก็ อันนี้ถ้ามัน ถ้ามันแฉะมากเกินไปก็เติมน้ำไปได้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าซุปเราก็จะกินอยู่สองคนสามคนเนาะ ส่วนเมนูต่อไปเดี๋ยวจะทำไชยาผัดนะทุกคน อันนี้คือใบไชยา เอาไปล้างแล้วก็เอามาสับๆให้เป็นแบบประมาณนี้ แล้วก็มีข้าวโพดด้วย แล้วก็มีหอมใหญ่นะ แต่เดี๋ยวรอ รอนี้ก่อน รอให้ตัวนี้สุกนะคะ แป๊บเดียว แล้วเราก็จะได้ซุปเห็ดและ ซุป <laughs> ซุปแอลมอนด์ของเนะนี่แหละ สูตรของเนะเองนะ สูตรที่แบบว่าคิดขึ้นมาเองเพื่อนๆ ที่จริงถ้าใครมีผงเนี่ยกลิ่นเหมือนนมเลยค่ะ หอม แบบกลิ่นหอมมากเลยอะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ใครมีเกลือชมพูใส่เกลือชมพูไป ใครมีดอกเกลือใส่ดอกเกลือ ใครมีเกลือดำใส่ เน้นเป็นเกลือธรรมชาติเล็กน้อยพอนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยดำแค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฮะ กระเด็นออกมาเลยอะ
เอาไหมนี่เกลือชมพูมีนะ
นี่ใส่พริกไทยดำนิดเดียวนะคะ นี่พริกไทยดำก็ไม่นิดนะเนี่ย ถ้าใครมีผงออริกาโน่ก็ใส่ผงออริกาโน่ได้นะทุกคน แต่ว่างานนี้เนี่ยไม่มีผงออริกาโน่พอดีหมดนะคะ อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยเราก็จะได้กินซุปและเสร็จแล้วในส่วนของซุปนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำตัว ตัวผัด ผัดไชยานะ ซึ่งผัดเนี่ย อันเนี้ยมันหอมข้าวโพดหอมมากเลย ซึ่งตัวนี้นะ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็เราจะไม่ เราจะขยำขยำทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วก็ปรุงด้วยเกลืออย่างเดียว แล้วมันจะอร่อย แต่ก่อนอื่น ก่อนอื่นเนี่ยจะให้ดูเพื่อน เนี่ยจะให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นมันบดนะคะ ซึ่งเนใช้มันเนี่ยมาบดเป็นแบบนี้ เป็นก้อนๆ เพื่อเวลาที่เราเอาไว้กินกับพวกซุปพวกนี้มันก็อร่อยดีนะ มันเป็นมันใช้มันฝรั่งได้ หรือจะใช้มันสำปะหลังได้ อันนี้นะคะ เอาไป เอาไปบดแล้วก็มาทำนี้นี่ก็จะกินกับพวกนี้แหละ อ่า เมนูนี้เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวขอ ขอจานนิดนึงค่ะ ถ้วยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมรสหน่อยสิ เพื่อนๆมันจะหอมมากเลยอ่ะ หอมแบบ หอมเป็นแบบออกนมนมแบบ
อืมหอมจริง
อายังบอกว่าหอมเลย แล้วทุกคนจะติดใจนะ ถ้วยนั้นนะคะ เนี่ยเสร็จแล้ว แค่นี้เราก็ได้ซุปที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วทำง่ายด้วย แล้วเดี๋ยวนี้จะทำไชยาให้ทุกคนดูเดี๋ยว แต่ว่าสักครู่นะอ่ะเดี๋ยวให้คุณอา <laughs> ชวนคุยก่อน คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ใช้กระทะแอมเวย์อ่ะจะไหม้นะ กระทะอันนี้โอเค โอเค เขาไม่ไหม้เนาะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะขอเอากระทะไปไปล้างแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมาทำผัดไชยา เผื่อทุกคนมีหม้อแบบอย่างนี้เนาะ ก็จะได้สะดวกสบายด้วยนะคะ อ่า แล้วก็เอาซุปของเราเนี่ยเทใส่ ได้ซุปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กลิ่นหอมฉุยเลยอะทุกคน หอมแบบออกนมนมนะคะ เป็นแบบหอมนมอะ นี่ เดี๋ยวขออันนี้ไปล้างแป๊บนึง อ่ะ ระหว่างที่รอนะ ระหว่างที่รอเดี๋ยวบรรยายภาพก่อน บรรยายภาพ รอคุณอาล้างก่อน คือประเด็นของการทำอาหารนะคะ วัตถุดิบเนี่ยมาจากธรรมชาติเนาะ มาจากธรรมชาติแล้วเราปรุงเองแล้วยิ่งละถ้าเราทำให้เป็นแบบลักษณะออกซุปๆแบบเนี้ย เขาจะเป็นโมเลกุลที่เล็กอะ่ะ เวลากินมันก็ย่อยง่ายนะเพื่อนๆทุกคน อ้าว เสร็จแล้วนะคะ คุณอามาเลย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกหนึ่งเมนูนะ อันนี้คือเมนูที่เนจะกินเนก็เลยเพื่อไม่ให้เสียของทำให้ทุกคนดูด้วย แล้วก็มีหลายคนเนาะนะคะ ถามเนเนาะว่าคุณเนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยโดนความร้อนได้ไหม จริงๆแล้วพวกน้ำมันพวกนี้เขาเอาไว้ให้กินดิบๆนะ เพื่อกินเพื่อแบบเขาเป็นเหมือนกินแนวไม่ไม่ใช่ผัดทอดอะเนาะ ราคามันจะสูง แต่ถ้าเรากินเพื่อให้หลอดเลือดเราสวย เราก็ใช้น้ำมันมะพร้าวได้ แต่ว่าเราไม่ต้องทำให้ร้อนเยอะๆนะคะ เพื่อนๆ ผัดแบบสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ เหมือนความร้อนไม่ควร จริงๆแล้วเขาทนร้อนอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อไม่ให้เขาเสียของ เพราะว่าเวลาเขาเขาสกัดมาในในฟอร์มเนี้ย เพื่อให้ให้มันแบบว่ามีความบริสุทธิ์ใกล้เคียงธรรมชาติ ถ้าเรากินดิบๆเลยก็จะดี แต่ถ้าเราจะกินแบบเพื่อให้หลอดเลือดเราสวย เราเอาไปเป็นส่วนผสม ซึ่งวันนี้ในผัดนี้จะใช้ตัวนี้ ใช้น้ำมันตัวนี้กับตัวนี้นะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ผัดน้ำก็ได้นะคะ ซึ่งอ่าวิธีทำตัวนี้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ จริงๆอ่ะทำอ่าวิธีการต้องทำให้ผักเขาตัวเนี้ย ช้ำๆช้ำๆก่อนเนาะ ตัวที่ใส่ใส่ตัวนี้ก่อนนะ หอมหอมใหญ่ก่อนนะคะ อ่า เอา เอาหอมใหญ่เนี่ยไปทำให้ช้ำๆก่อนนะคะ ให้มีกลิ่นออกมา ยังไม่ใส่น้ำมันนะทุกคน จริงๆทุกคนสามารถเอาไป อะแดปได้ทุกอย่างนั่นแหละ มันไม่มีข้อจำกัดหรอก เพราะว่าการทำอาหารมันก็คือการออกแบบ มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะรู้ของเราเองอะ <laughs> อ่า จากนั้น อันนี้พอ พอหอมใหญ่เขาเริ่มจะช้ำๆแล้วนะคะ เราก็ใส่ ใส่ตัวนี้ ไชยา ใส่ไชยาเข้าไปนะคะ ทำใบไชยาเนี่ย เราจะได้ความหอมจากหอมใหญ่ค่ะ มันก็จะทำให้ได้รสชาติที่ดี และในไชยาเขาก็จะมีน้ำน้ำอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้นุ่มๆเลยค่ะ
ไชยามีคุณค่าทางอาหารอะไรบ้าง
คุณค่าสูงมากเลยไชยาเนี่ย เขาเรียกว่า อ่า ต้นผงชูรสเนาะ เหตุผลที่เป็นเช่นนั้น จริงๆมันเป็นลดโซเดียมในร่างกายของเรานะ ใบไชยาเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็เอามาทำเป็นแบบตากแห้ง แล้วก็เอามาเป็นผงโรยข้าว เพราะว่าแคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โอ้โห ธาตุอาหารสูงมาก เป็นธรรมชาติที่ฆ่าไม่ตายนะ ไชยาเนี่ย เอาไปปัก
โอ้ปลูกง่ายมากเลยขนาดอากาศแล้งๆเนี่ย
ปลูกง่าย
มันเจอแสงสังเคราะห์เข้าไปเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
พอๆกับไอ้ ไอ้ป่าช้างเหงาหรืออะไรไอ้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 ตัวโน้นอ่ะ
ใช่ อันเนี้ยทำให้สุกๆนะคะ ทำให้สุกก่อน ให้นุ่มๆเลยค่ะ คือกระทะไออันนี้ก็ดีอยู่อย่าง คือเขาไม่ ไม่ไหม้อะเนาะ ก็ทำให้เขาช้ำๆช้ำๆนะคะ นี่แหละ รอให้สุก ไชยานี่ทานดิบไม่ได้นะ มันจะมีผักที่ทานดิบไม่ได้ จริงๆ เพื่อนๆใช้ผักโขมแทนก็ได้นะคะ สูตรเนี้ย นี้ทำให้สุกแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ข้าวโพดลงไป รอ รอให้ตัวนี้สุกก่อนนะคะ ถ้าใครที่ทานเนยใส เนยใสคือเนยแท้นะ ใครที่ทานเนยใสได้สามารถใช้เนยใสเนี่ย ทำแบบนี้ได้เลยนะ แต่คือทีเนี้ยเนยไม่ได้กินพวกนมพวกเนยไหมคะ เนยก็เลยไม่ได้ใช้แบบนั้นทำเนาะ อันนี้คือผัดที่น้ำที่เขามีอยู่ให้เขาผัดให้เขาเหมือนกับสลบหรือสุกอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ เราผัดไปปกติแล้วเขามีน้ำเดิมอยู่แล้ว อ่า จากนั้นเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ ข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดในต้มสุกไว้แล้วนะ ในซื้อข้าวโพดสุกมาเนาะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ตัว อ่า เกลือ ขอดอกเกลือหน่อยค่ะ ดอกเกลือเอามันเอามาเล็กน้อยพอ ก็โรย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 ดอกเกลือไปนะทุกคนพอแล้วแค่นี้พอ ปกติถ้ามีผงออริกาโน่เนี่ยใส่ผงออริกาโน่แต่ถ้าไม่มีก็ ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องซีเรียส แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวนิดนึงค่ะ น้ำมันมะพร้าววัตถุประสงค์ของเราเพื่อเราจะทานไขมันตัวที่ดีนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเวลาเสิร์ฟนะทุกคน เดี๋ยวนี้จะบอกเทคนิคเวลาเสิร์ฟให้ ให้มันดูน่ากินนะเนาะ แล้วเราจะรู้สึกว่า มันดูน่ากิน อันนี้หอมน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าว แล้วก็หอมใหญ่เนี่ย เขาช่างเข้ากันดีมากเลยนะ จริงๆนะทุกคน แล้วเดี๋ยวพอเราผัดสักพักนึง ตอนนี้เขาก็สลบแล้วเนาะ
อืมกินกิน
กลิ่น
น้ำมัน
กลิ่นน้ำมันมะพร้าวจะหอมมากเลยนะคะ
หอมอืม
แต่ถ้าเป็นน้ำมันมะกอกมันจะไม่หอมขนาดนี้ แต่ถ้าใครสามารถทานเนยได้ก็จะหอมนะทุกคน อ่า ปิด ปิด แล้วเดี๋ยวเวลาเสิร์ฟ เดี๋ยวนี้จะบอกเทคนิคการเสิร์ฟ
ปิดหรือปิดหรือเปิดนี่หรือเปิด
อ๋อปิดปิดค่ะ เวลาเสิร์ฟนะ ปิดแล้วใช่ไหมคะ นี่เวลาเสิร์ฟ ขอจาน ขอจานใบหนึ่งค่ะ จานข้างหลังป้า อ่า เวลาเสิร์ฟนะ ขอ ขอนี้หน่อยค่ะ ขอมันก้อนหนึ่ง นี่ เสิร์ฟพร้อมมันทุกคน เสิร์ฟพร้อมมัน เอามันมาก้อนเดียวพอค่ะ ก้อนใหญ่ เออ อันนี้คือมันที่เนะบดไว้แล้วนะ มันเพื่อนๆจะใช้มัน เนะใช้มัน อ่า เขาเรียกอะไรนะ มันสำปะหลัง ผสมกับแอลมอนด์ แต่ใช้แอลมอนด์ดิบนะ แล้วเนะก็ปั่น แล้วเนะก็ปั้นเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเนะจะกินกับพวกนี้นะคะ แล้วเวลาเราเสิร์ฟนะคะ เราก็เดี๋ยวจะบอกวิธีการเสิร์ฟ ต้องรอให้ตรงนี้เย็นแป๊บนึง มันเป็นเทคนิคความอร่อยอ่ะ เพื่อนๆ ขอถุงมือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอ่อ ขอ ขออันนี้หน่อยค่ะ ขอ ขอจานเมื่อสักครู่เนี้ย เนี่ยเวลาเสิร์ฟนะ แล้วก็ขอถ้วยเล็กๆถ้วยหนึ่ง เวลาเพื่อนๆเสิร์ฟนะ เพื่อนๆมีวิธี เดี๋ยวนี้จะ แต่ต้องรอให้ตัวนี้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็ ทำให้เขา อันนี้ร้อนอ่ะ เดี๋ยวเราจะขยำขยำขยำอันเนี้ย แล้วมันจะดูน่ากิน เห็นป่ะ ใบชายาใช้ตั้งเยอะ แล้วพอเขาไอเนี่ย เขาก็จะเหลือนิดเดียวค่ะ ใบชายา จริงๆเพื่อนๆใช้ใบชายาเยอะได้นะคะ เนี่ย แล้วเวลาเพื่อนๆเสิร์ฟเนี่ย ต้อง ต้องเสิร์ฟแบบขยำขยำให้เขาช้ำๆอะค่ะ มันจะดูน่ากินนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ขออนุญาตขยำแป๊บนึง แต่ว่ามันร้อนอยู่แป๊บนึงนะคะ คือสรุปแล้วเนี่ย ขยำขยำตัวเนี้ย แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกัน แล้วก็ อ่า ขอ ขอถ้วยสำหรับใส่ซุป แล้วก็เสิร์ฟพร้อมซุปด้วย อ่ะ นี่ เวลาเสิร์ฟ เนี่ย เวลาเนี้ทำให้ลูกชายเนี้กิน แต่ลูกชายเนี้เขายังเป็นเด็กวัยรุ่น เขาก็จะชอบให้ผัดกับพวก อ่า เนยอะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยนะคะ แล้วเวลาเราเสิร์ฟนะเพื่อนๆ เราเสิร์ฟแบบนี้ เอามาวางอย่างนี้ มันจะได้ดูน่ากินนะ อ่ะ นี่ เห็นเปล่า เสิร์ฟนี้ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ซุปเข้าไปนะ ใส่ซุปเข้าไป ส่วนน้ำจิ้ม เดี๋ยวต้องหาถ้วย บ้านนี้ไม่มีถ้วยเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะ
นี่
แล้ว แล้วน้ำจิ้มเนี่ย น้ำ แต่ปกติอะ ถ้ากินจืดเนี่ยจะไม่ ไม่ค่อยได้กินน้ำจิ้ม เพราะตัวเนี้ยมันก็จะเค็มอยู่แล้วเนาะ ส่วนมันเนี่ยก็จะเป็นตัวใช้ ใช้มัน เอ่อ เรียกอะไรนะ มันฝรั่งก็ได้ หรือว่ามันห้านาทีก็ได้ แต่นี่ใช้มันห้านาที แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับซุป เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอหาที่ใส่ซุปแป๊บนึง <laughs> บ้านนี้ แบบว่า แบบว่าทำแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้นัดหมายกันนะ ไม่เป็นไร อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว แล้วก็จะเสิร์ฟซุปไปเล็กๆนะคะ อ่า เราก็เสิร์ฟพร้อมถ้วยซุป คือบางทีถ้ามันมีจานชามที่สวยอ่ะ มันก็จะทำให้ดูเหมือนน่ากินนะเนาะ อันนี้เป็น เป็นซุป เป็นซุป เอ่อ อัลมอนด์นะ อันนี้เราก็จะได้โปรตีน แล้วเราก็จะได้กินแต่ของที่แบบ แล้วถ้าเราอยากให้สวยงามนะคะเพื่อนๆ โรยผงออริกาโน่ หรือว่าหาแครอทอะมาใส่เนาะ ตกแต่งให้มันสวยงาม อันเนี้ยแค่เนี้ยก็ได้เมนูที่แบบเต็มไปด้วยคุณค่าอาหารเยอะมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวนี้จะชิมให้ทุกคนดูนะคะ นี่แหละ ขอ ขอช้อนหน่อยได้ไหมคะ ซ่อม ซ่อม เอาซ่อมก็ได้ค่ะ อ่า ซ่อม อันนี้นะ อันนี้คือซุปนะ <laughs> ชิมให้ดู ชิมให้ดู นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะ อ่ะ เน่จะบอกว่ามันอร่อยมาก เดี๋ยวเน่จะชิมให้ดู แล้วจะบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งบอกว่ามันอร่อยนะ คุณอาชิมแล้วคุณอา เนี่ย อืม หอมนมมากเลยค่ะ เพราะว่าเสน่ห์ของข้าวโพดอะ เวลาเอาไปทำแบบเนี้ย ข้าวโพดเขาจะอร่อยอยู่แล้ว ส่วนไอ้ตัวนี้นะคะ ยิ่งถ้าเราทำให้มันละเอียดละเอียดเนาะ ใบชะยาเนี่ย แล้วก็ขยำขยำนะ แล้วเราก็กินพร้อมกันแบบเนี้ย ชายาเขาจะเค็มๆ ส่วนอันนี้เป็นมัน เป็นเหมือนมันบดนะเพื่อนๆ นี่ เราสามารถจะกินพร้อมอันนี้ได้เลย อืม ลองดูนะ ลองทำดูทุกคน บ๊ายบาย